นี่ไงกูเป็นคนขับไง
อยู่บนรถเองบอกเลย <laughs> ทั้งขับรถได้ไงชีวิตจริงไม่ขับแล้วตายนะ
เนี่ย อ้าว ก็ตายเบอร์กูนี่แหละเชี่ยอ้วน เฮ้ยคือเกมดีเกมดีเกมดีเฮียเกม demo ดีๆ
โอ้ยอีดอก
มองคุยอะไรมองคุยอะไรแต่กูอะ สัตว์แม่งไอ้เชี่ยอ้วน
มึงมองแม่กูทั้งเหี้ย เหี้ย
เฮียอะไร เอ้า เราไม่ได้เอาไฟฉายมาเปล่าวะ
อ่ะ เอ๊ะในนี้ไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่างเอาอะไรชีวิตเนี่ย
ไอ้ควายมึงแล้วมึงนี่มึงขึ้นรถทำเฮียอะไรล่ะ อ่ะลอง test ดูก่อนเราลอง test ดูก่อนป่ะป่ะ
ว้าว
คือเราไม่เห็นเฮียเลยอ่ะเรากลับไปดีกว่าเราไปเอาไฟฉายดีกว่าวะกูว่ากลับบ้านป่ะทาม
กูว่างั้นเหรอ
5 minutes later.
เดี๋ยว150กูเลยเชื่อ
มาเร็วไปบาร์เกียร์กูมาเร็วๆ
เดี๋ยวเอาใส่นี้เอาใส่กล่องก่อนดิ
เออว่ะลงรถยังไงวะ
ไป
นี่ไงกด ESC ลงรถโอ้ไอ้ทามมันโง่ไฟฉายไหนวะ
เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ไฟฉายปกติ
ไอ้เหี้ยมันเป็นไฟฉาย UV แล้วไฟฉายปกติคืออันไหนวะ
มันต้องเสียตังค์อะแพงกว่ายูวี
เอ้าแล้วมึงซื้ออะไรมาเนี่ยทาม
ซื้อยูวีมันถูกกว่านี่หว่า
กูก็ซื้อ UV แล้ว
มันถูกกูเอาของถูก
เราก็จะเห็นผีน่ากลัวขึ้นเยี่ยมมึงคิดสภาพวิ่งมาโดนแสงสีม่วงดิ
เหี้ยเลย
ตะเกียง174 ดอลลาร์เหี้ยแม่งของหมดไอ้เหี้ยเกมผีมึงมีของหมดด้วยเหรอกูเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย
เอา ใน Shopee หมดแล้วอ่ะ นี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเปลี่ยนเว็บได้ปะมึงมีเปลี่ยนเว็บปะ
อืม มีแป๊บเดียว
ไอ้ควายแล้วดู inventory กูซื้อมาแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูปวดหัวกูอะ
บนหัวมึงอ่ะไอ้สัสเอามาครับกูเสีย100 กว่าบาทของกูไม่มีตังค์ซื้อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูเป็นคนนำเองเพื่อนกูเป็นตากล้องนะเว้ย คนดูต้องเห็นอะไรดีๆ
ของเหี้ยอะไร
กูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้อง
กูก็ต้อง
กูเป็นตากล้องเว้ยกูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้องมึงลบหลู่นะ
ไอ้เหี้ยนี่ขโมย
มึงเลิกลบหลู่นะ
เหี้ย
กูเป็นตากล้องไอสัตว์กูเป็นตากล้อง
มา
Hello girl เวที
ไอ้ละ มึงโอ้ยเหี้ยกูตกใจเลยแหกปากใส่กูเนี่ย
เปิดทีวี เปิดทีวี
เปิดหน้ามึงได้ไหม
อ้าว มึงปิดเหรอมึงปิดเหรอ
กูไม่ได้ปิด มึงคิดว่าเกมผีกูจะปิดไหม
มึงอาจจะแกล้งกูไง มึงอยู่ไหน
เออเพี้ยนะ
เราจะไปไหนกันดี
เดี๋ยวไหนเนี่ย เปิดไฟบนหัวมึงก่อนเป็นระดับแรกกูมองไม่เห็น
กูเปิดแล้วเนี่ย ไม่เห็นเหรอ
เดินไป เห็น อ๋อ
<laughs> เล็กน้อย
ไม่มี
นี่ไง
เนี่ย
21ห้องนี้ไม่มีเว้ย
นี่เปิด
เปิดได้ปะ
เปิดไป มาแล้ว
<laughs> เหี้ย
ผีเอ้ย
ไม้เข็นไม้เข็นไม้เข็น
หนีดิอีดอกหนีดิ มีคนตายอีเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม้เข็นมันต้องวางก่อนใช่ป่าวะมันต้องคลิกขวาวางใช่ปะ
ไม่รู้กูไม่กล้าออกไปไหนได้อีเหี้ย
เฮ้ยกูหยิบ
มึงตายแล้วเหรอ
ไม้เข็นมาแล้วด้วยทำไมกูตายสงสัยมันต้องคลิกขวาวางก่อนเนี่ยเหมือนตอนแรกมันวางได้เว้ย ไอ้เหี้ย
เออ ตังตายทำไมวะ
ไอ้ควาย กูโดนผีปาบปาบไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียงแครกมาหัว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูเกิดใหม่อีกรอบเฮ้ยกูเกิดใหม่ทำ
ความ อีเหี้ย
กูตื่นขึ้นมา
กูตกใจหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยนรกก็เอากูไม่ลงไอ้สัตว์ เหี้ยไอ้เหี้ยเรียกกูว่าไอ้ตังเวตาลเหี้ย
เออ เออ แล้วถ้าเกิดอะไรอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหรัวๆอะไรอีเหี้ย
ไอ้ทามหยิบของไง
มาเจอปุ๊บ หยิบของอะไร
โอเค
กดอี
เฮ้ยมึงลองหาวิธีดีว่ามันเหมือนมันวางมา มึงอยู่ไหนทาม
มาด่วนเลยพี่ มาด่วนในห้องเนี่ยโอ้
ไม่เก่ง
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ทาม อย่าบังดิ ไอ้ควายเลยไหมเสียทำอะไรได้วะแล้วมาเอากูไอ้กูหมดแรงแล้ว กูหมดแรงแล้ว
หลบอยู่ในนี้กูหลบอยู่ในนี้
กูหมดแรงกูหมดแรงกูรอดกูรอดไอ้เหี้ย ไอ้ควายแล้วมึงวิ่งผ่านมาไอ้เขตมาได้ไงไอ้ทามมึงมั่วมันกดกีมันไม่ได้กันเหี้ย ควายโคตรมั่วเลยสัตว์
อะไร
ไอ้เหี้ยมั่ว
มันกดคลิกขวา
อยู่ไหน
กูอยู่ในตู้เสื้อผ้าอย่ามาถามหากู เอ๊ะมึงจะเปิดทำไมเนี่ย
มันเลิกล่าเลยควายป้า เลิกล่าแล้วไอ้เหี้ย
What the fuck was
อย่าพึ่งกูยังไม่แปะ
stupid เอาละเอาละ ตู้
ไอ้ตากูยังไม่แปะเลยมึงรีบไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย ตู้ปิดคำเดียวไอ้เหี้ยเอาหมดละ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่วยด้วย
ช่วยอะไรเข้ามาห้องกูเข้ามาห้องกูมาตรงห้องกู
ปิดประตูหนีมันละ
เออผีมันโง่มันเปิดประตูไม่ได้ ไอ้ควายรีบด่ามันยังว่ากูยังไม่ทันแปะเหี้ยยังไม่ทันแปะเชี่ยนั่นเลย
5 minutes later.
อ้าวเฮียไหลเลย
แล้วกูตายเลย ไอ้เหี้ยโผล่มาเจอ เฮ้ยมันให้เลือกอะไรไม่รู้อะ
นั่นแหละมันเกิดใหม่ได้ทำ
ขวาไหนดีล่ะ เลือกกันไหน
อ้าวไฟดับกูออกบ้านเลยค่อนข้างกลัว ทุกที่ที่ไปมันเป็นแกง
ขอยากแบบ
รีบเกิดสักทีโอนี่จังโว้ยลุกแล้ว แล้วก็ล่าอีกแล้ว <laughs> พี่กวงลุกไม่สุดเลย <laughs> จะตายอีกแล้วเหรอไม่กูตาย
เอ้ยมันมาหากูเนี่ย สัญญากูจะไม่เล่นเกมนี้อีก
ไอ้ควายลูกชายที่หมาย อู้
กู
อะไรวะ
รอบนี้กูตายจริงๆแล้ว
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยศพมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่โดนหรอก
สภาพเฮีย